ครับวันนี้ก็มาร่วมทำอาหารไก่สดอนามัย ซี พี นะครับผมก็มาทำเมนูไก่กอและฮะ ก็เป็นเมนูจากทางภาคใต้ว่าก็ก็อร่อยดี
ปกติเข้าครัวบ่อยไหมคะ
แล้วก็ ไม่ค่อยบ่อยฮะอันนี้มีมาช่วยเชฟเขาฮะมีเชฟมีเชฟชุมพลมาด้วยแล้วก็มีนนท์เดอะไวท์มาช่วยกันทำด้วยครับ
อืม
กินบ่อยครับไก่เนี่ยน่าจะเป็นเมนูที่อาจจะบ่อยที่สุด สำหรับแบบพวกเป็นเนื้อสัตว์ผมว่าก็หาหาทานง่ายฮะแล้วก็สะอาดปลอดภัยด้วย ครับผมก็ไก่สดอนามัยนะครับมันก็ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าเป็นไก่ที่อนามัยแล้วก็ปลอดจากสารพวกฮอร์โมนหาซื้อทานง่ายครับแล้วก็แพ็คมาสำเร็จรูปเลยยังไงก็ไปหาทานกันได้ครับ
แล้วถ้าเกิดจะทำอาหารให้สาวนี่จะเลือกเมนูไหนดีคะ
ขอเป็น <laughs> ง่ายๆแล้วกัน เป็นแบบไข่เจียวเลย
โอ้อะไร ไข่เจียวเออเออเออ
ง่ายสุดละ safe safe
อ่าโอเคงั้นขอถามถึงเรื่องงานนิดนึงตอนนี้เป็นไงบ้างละครละคร
ครับ ครับผมก็น่าจะ on ต่อนางทาสนะครับคงกระพันนารี
นาคี
ครับผมแล้วก็นาคีก็ รอก่อนครับ
อืม
คงกระพันน่าจะ on ก่อน
อ่า
แล้วก็นาคีถ่ายจบไปแล้วด้วยครับแล้วก็มีกามเทพออนไลน์ที่กำลังถ่ายทำอยู่ครับ
ค่ะ
แล้วก็สต็อกไว้หลายเรื่อง
ก็สต็อกสองเรื่องครับ
เออ
ช่วงนี้เลยหายหน้าไปเลย
ครับผมก็เดี๋ยวก็น่าจะได้เห็นกันบ่อยๆฮะ
เห็นเมื่อกี้บอกดีใจได้ออกจากป่าแล้ว
ครับผมก็นาคีเป็นละครที่ location อยู่ในป่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแบบในป่าต่างจังหวัด เอ่อเราก็ต้องพฤหัสถึงอาทิตย์เราก็ต้องออกต่างจังหวัดตลอดอะไรเงี้ยก็เลย
กี่เดือนคะถ่ายอยู่ในป่า
ที่เออ
ประมาณแปดเดือนครับแปด แปดเดือนกว่าๆ
เออแล้วคิวปิดจะเริ่มถ่ายเมื่อไหร่เอ่ย
คิวพี่ถ่ายไปแล้วครับถ่ายมาหกเจ็ด
อ๋อถ่ายแล้วด้วย
คิวแล้วครับ
เออเป็นไงบ้างพอถ่ายแล้ว
ก็สนุกดีครับเป็นเป็นละครแบบคลายเครียดเป็น romantic comedy อะไรอย่างงี้ก็ ก็ก็เปลี่ยนแนวไปจากนาคีเยอะเลยก็ดีครับจะได้แบบดูแบบหลายๆแนวบ้าง
ทำงานสนุกแบบมาเจอคู่จิ้นเราเลย
ดีครับเล่นง่ายดีครับแบบทำงานง่ายแล้วก็เอ่อค่อนข้างที่จะเหมือนก็เข้าใจว่าอีกคนหนึ่งจะแบบ สไตล์ไหนอะไรเงี้ยแบบเวลาเล่นต่อบทกันมันก็ค่อนข้างที่จะง่าย
มันมีข่าวว่าเหมือนมาแอบกุ๊กกิ๊กกันในจอในกอง
โอ้ยไม่มีครับเป็นเพื่อนกันนะเพื่อนกันแบบนี้ดีแล้ว
อย่างล่าสุดมันมีข่าวว่ามันน้ำตาลห่างกับไผ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็โยงมาถึงเราว่าเราก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่าจะเกี่ยวกับผมนะเขาก็อาจจะ มีปัญหา การทำงานอะไรของเขาอันนี้ผมก็ไม่รู้ <laughs> ผมกับน้ำตาลเป็นเพื่อนกันครับ
จริงๆก็ไม่ได้แบบ
ในกองมีเล่นมีอะไรกันกุ๊กกิ๊กกันเกินเหตุนะคะ
ก็เล่นกันปกติครับผมส่วนใหญ่จะแกล้งมากกว่าไม่ไม่ไม่ได้เล่นหรอก แกล้ง ก็อย่างอย่างอย่างที่เห็นน่ะผมก็ชอบแบบแกล้งน้ำตาลอยู่แล้วอะไรเงี้ย สนิทกันด้วยก็เลยแบบแกล้งกันง่าย
แล้วน้ำตาลมีมาปรึกษาหรือเปล่าเอ่ย
ๆโอ้ไม่มีเลยครับ ผมว่าเขาไม่น่าจะปรึกษาผมนะ
สนิทกันก็น่าจะปรึกษาเรื่องฟงเรื่องแฟนอะไรอย่างงี้ไงเออ
โอ้โห เขาน่าจะไปปรึกษาเพื่อนเพื่อนเพื่อนแบบผู้หญิงมากกว่าอะไรเงี้ยคงไม่ไม่ได้มาปรึกษาผมครับ
จริงๆได้ตามข่าวได้เห็นข่าวมาบ้างไหม
ไม่ได้ไม่ได้อ่านเลยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้เนี่ย ก็คงไม่มีอะไรมั้งครับ
เออกลัวคนจะมองว่าแบบเออเราไปแทรกความรักเขาอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ได้แทรกครับเป็นเพื่อนกันฮะเป็นเพื่อนกัน
เพราะความจิ้นคู่เราก็มาแรงเหลือเกิน
ครับก็ดีใจฮะที่ที่คนแบบดูละครเราแล้วก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็ก็ให้เป็นแบบคู่กัดคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ดีแล้วครับสนุกดีครับผม
ในจอดีกว่าเอออ่าอ่ะ
ช่วงนี้หลายคนบอกว่าแบบเออเคนไม่ค่อยออกอีเวนต์เลยอะไรอย่างเงี้ยหายไปไหนคะ
ครับ ก็เอ่อเพิ่ง เพิ่งกลับมาเพิ่งก็ว่างก็นี่ก็มารับอีเวนต์บ้างแล้วแล้วก็
เออ
เริ่มเริ่มกลับมาทำงานแล้วฮะ
แต่ไม่ได้ เออโอเคงั้นค่ะเดี๋ยวพี่ถามเรื่องประเด็นนี้นิดนึง
เหมือน
ครับ
หลายๆคนก็มองว่าเคนอาจจะมีส่วนที่อาจจะแบบไม่ได้ต่อสัญญากับพี่เออะไรอย่างนี้
อ๋อ
หนุ่มๆในของพี่เออะไรอย่างเงี้ยที่อย่างมาริโออย่างเวียอย่างแล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีเคนอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ครับ จริงๆก็เป็น สัญญาคล้ายๆกันครับของทุกคนก็เป็นการดูแลกันแบบครอบครัวครับพี่เอเขาก็ เขาก็ดีกับเราเขาก็แบบเอ่อช่วยทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นเหมือนครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งฮะก็
สัญญายังไงเอ่ยที่บอกคล้ายๆกันคือ
ก็เป็นสัญญาใจครับสัญญาใจฮะ
สัญญาใจ ไม่
คือไม่ได้
หมดไปนาน
ได้มี
มีการ
หรือยังคะ
กระดาษ
เซ็นอะไรอย่างเงี้ย
ก็สักพักแล้วครับสักพักแล้ว
สักพักนี้คือเป็นหลักปีหรือหลักเดือนเอ่ย
ก็น่าจะเกือบปีนะ
เกือบปีแล้วที่ไม่ได้ต่อกับพี่เอ
ครับ ใช่แต่ก็แต่ก็ยังดูแลกันเหมือนเดิมครับก็ยังก็ยังอยู่กับพี่เอเหมือนเดิมฮะ
แล้วพี่แล้วพี่เอยังหางานให้อยู่หรือเปล่าเอออย่างงานโฆษณางานอะไรอย่างเงี้ย
ก็หาให้อยู่ครับก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมทุกอย่างแต่แค่แบบไม่มีสัญญาแค่นั้นเองฮะ
อืม เออ
ทำไมถึงแบบไม่มีการต่อหรือเป็นเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรอะไร
พี่เอ
อืมผมว่า ถ้าคนที่อยู่เขาก็ก็จะรู้กันอะไรเงี้ยมัน ก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่แต่ก็แต่ก็จะรู้กันว่าเออ เราอยู่อย่างนี้ก็ก็ก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ย
จริงๆไม่
พี่เอเขาเคยพูดถึงเรื่องสัญญาบ้างไหมคะเราอยากให้เราเข้าไปต่อ
ไม่เคยนะฮะไม่เคยเลยไม่เคย
คือตัวเราก็
แล้วส่วนแบ่งเหรอแล้วส่วนแบ่งยังเหมือนเดิมไหมคะ
เออก็ อืมเหมือนเดิมครับบางบางงานมั้งครับไม่รู้เหมือนกัน
ก็เป็นงานงานไปก็อาจจะหักให้พี่ให้ของกับพี่เอไปอย่างนี้หรือเปล่า
งานงานไป ใช่ครับแต่ก็แต่ก็แต่ก็หักหักอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
สบายใจขึ้นไหม
ไม่มีครับไม่มีไม่มีส่วน เอ่องาน งานอะไรก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางพี่โชว์ที่คอยแบบดูงานให้อะไรเงี้ย
กลัวจะมีปัญหาเหมือนแบบคนก่อนๆหรืออะไรในที่ออกไปจากพี่เอไหมคะ
เออเราไม่ได้ออกครับเราไม่ได้มีปัญหาอะไรก็แค่เป็นสัญญาใจ
มันสบายใจยังไงขึ้นไหมคะพอแบบทำงานด้วยสัญญาใจอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมจริงๆผมก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอึดอัดหรือว่ารู้สึกไม่สบายใจกับการทำงานตั้งแต่แรกอยู่แล้วผมก็รู้สึกเหมือนเดิมครับก็เป็นเหมือนเดิมมีสัญญากับไม่มีสัญญาก็รู้สึกเหมือนกันฮะ
แล้วที่
แล้วตอนนี้ใครเป็นผู้จัดการเคนเอ่ย
ก็เป็นพี่เอครับเป็นพี่เอแต่ก็มีพี่โชเป็นคนแบบคอยดูแลอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
มีที่ไหนมาชวนชวนไหมคะพอรู้ว่าเราไม่เซ็นสัญญากับพี่เอ
ไม่มีครับ <laughs>
<laughs>